สบายดีตอนบ่ายสี่โมงเด้อพี่น้องพูดคุณแม่เพิ่นถือหูเลขถือหาสามเลขมะเขือ
ซื้อ ซื้อเจ็ดหาสามค่ะซื้อเจ็ดหาสามหกสี่หาสาม
โอ้ ยโพดโพโอ้ย
บอกให้เอากับว่ากันเอาไว้
อื
ที่ไล่ให้
ม
เห็นไปไหนไปเลย
ถือไปเห็นบ่
อืม
โอ้ยดีใจพี่น้องเอ
มันค่ะบอกว่าเจ็ด้
ยซื้อเจ็ดหาสามออกสี่หาสาม
อืมมันค่ะบอกว่าเจ็ดหาสามนะเพนเจ็ดหาสามไม่ได้มูลกลัวคุณ
อืม อืม
อุ้ยเห็นขาไข่ในปอกเขียน่ะแม่
เพิ่นดีใจเพิ่นเพิ่นปานมะเขือพี่น้องถืออีหลีพู้นน่ะ ดีใจ ถือจักบาทแม่สามสิบ
สามสิบบาท
โอ้ย
ลงทุนลอยไหม
โอ้ยเพิ่นดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือเลข
ไป ลงบัตรลง้
โอ ยคัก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 โอ้ยอันนี้
เสียดีแล้ว
โอ้ยเกาหัวเลยซื้อสองสองออกหนึ่งนะ
นี่สามหาเห็นบ่นี่
อืมอืม
นี่สามหาเนี่ยมันเกิ้งอยู่นี่นี่
อืมปานมะเขือพี่น้องเอ้ยตรงตรง
อืม ตรงตรงๆเลยแหละ
อืม
ก็ของมาเล่นสามหาเลย
ถือสามสิบบาทเสยพ่อแม่พี่น้อง
ลงทุนร้อยเดียว
โอ้ย ดีใจ ดีใจหลาย โอ
ลงทุนร้อย้
ยเลขก็บ่ถือหรอกพี่น้องมีแต่คุณแม่ล่ะถือ
นี่แม่เพชรมาเห็นขาดแต่เพชรมา เพชร
หึ
เอาเบิ่งยังจะสิมันยังสามหาค่ะ
อืม
เบิ่งในเพชร
อืม
อ้ายมึงแม่
มื้อเช้านี่เว้าเจ็ดห้าสามเนาะ
อืมแม่บอกเจ็ดหาสามแต่ไปเล่นเจ็ดสามหา
อืม
นี่เด้อเข้าใจว่าของเล่นเจ็ดหาสามได้นี่
อืม
เออใครตัวบ่หลงว่าสามตัวสามตัว
ถือสามสิบบาทขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเว้าผิดเว้าถูกเลยล่ะ สบายดีและสวัสดีค่ะ